สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวัตรเดี่ยว ช่องที่จะเล่าเรื่องคดีดัง คดีลึกลับ และเหตุการณ์ที่สะเทือนใจ ก่อนจะไปฟังรบกวนช่วยกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ สมัยที่สมาร์ทโฟนยังไม่ครองเมือง และเรายังใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเล่น เอ็ม เอส เอ็น คุยกับเพื่อน ยุคนั้นเป็นยุคทองของโลกออนไลน์ยุคแรก ที่ใครๆก็สามารถสร้างตัวตนปลอมๆขึ้นมาหลอกคนอื่นได้ง่ายๆครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องน้ำ นามสมมุตินะครับ นักศึกษาสาวปีหนึ่งหน้าตาดีที่เพิ่งเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ เธอเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ใสซื่อและกำลังเหงาจับใจในเมืองหลวง โดยที่ไม่รู้เลยว่าความเหงาของเธอกำลังจะชักนำปีศาจร้าย ให้เข้ามาหาถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ ย้อนกลับไปในคืนวันศุกร์ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ในหอพักหญิงเก่าๆ ย่านมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวบางเขน น้ำนั่งขดตัวอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า เสียงพัดลม ซี พี ยู ดังหึ่งๆ แข่งกับเสียงเพลงอกหักที่เปิดจากโปรแกรม Winamp น้ำเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมครับ เธอรู้สึกเคว้งคว้าง โดดเดี่ยว เพื่อนใหม่ที่มหาลัยก็ยังไม่ค่อยมี โลกใบเดียวที่เธอมีในตอนนั้นคือโลกออนไลน์ครับ ตึ๊ดดึง เสียงแจ้งเตือนอันเป็นเอกลักษณ์ของโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น พร้อมกับหน้าต่างแชทเล็กๆ ที่เด้งขึ้นมาที่มุมขวาล่างของจอ ชื่อโปรไฟล์เขียนว่า Guy in Love รูปโปรไฟล์เป็นผู้ชายผิวขาว ตี๋ ใส่แว่น ดูภูมิฐาน หน้าตาเหมือนดาราวัยรุ่นยุคนั้นเลยครับ ข้อความแรกที่ทักมามันช่างดูสุภาพและอบอุ่น สวัสดีครับ เห็น status ตั้งว่าเหงา มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่าครับ น้ำลังเลอยู่ครู่หนึ่งครับ ปกติเธอไม่คุยกับคนแปลกหน้า แต่ด้วยความเหงาและรูปโปรไฟล์ที่ดูดีขนาดนั้น เธอเลยตัดสินใจพิมพ์ตอบกลับไป ค่ะ เพิ่งเลิกกับแฟนมา นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะครับ ชายคนนี้แนะนำตัวว่าชื่อพี่กาย อ้างว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้ารถยนต์ อายุ ยี่สิบแปด ปี บ้านอยู่สุขุมวิท ขับรถสปอร์ต ชีวิตดี perfect ทุกอย่าง พี่กายคุยเก่งมากครับ เขารู้วิธีปลอบใจผู้หญิง รู้วิธีหยอดคำหวานที่ไม่เลี่ยนจนเกินไป เขาคอยส่งเพลงเพราะๆมาให้ ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจดุกดิกมาหยอกล้อ ทำให้น้ำที่กำลังเศร้าเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ทุกคืนน้ำจะรีบอาบน้ำปะแป้ง แล้วมานั่งเฝ้าหน้าจอ รอเวลาที่สถานะของพี่กายจะเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ จากคนแปลกหน้ากลายเป็นคนรู้ใจ จากคนรู้ใจกลายเป็นความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ผ่านตัวหนังสือครับ พี่กายมักจะเปิดกล้องเว็บแคมให้น้ำดูบ้างเป็นครั้งคราว แต่ภาพมันมักจะมัวมัวๆหรือเห็นแค่บางส่วนของใบหน้า โดยเขาอ้างว่า กล้องพี่ไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยววันหลังซื้อใหม่มาคุยด้วยนะ น้ำไม่ได้เอะใจเลยครับ เพราะสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้แรงเหมือนตอนนี้ จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือนเต็มๆ พี่กายก็พิมพ์ข้อความมาประโยคหนึ่งที่ทำให้น้ำใจเต้นรัว น้ำครับ พี่อยากเจอตัวจริงของน้ำจัง เสาร์นี้พี่ขับรถไปรับไปทานข้าวได้ไหมครับ น้ำนั่งจ้องหน้าจอ มือไม้สั่น ใจหนึ่งก็กลัว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากเจอผู้ชายแสนดีคนนี้ เธอสูดหายใจลึกๆ ก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปว่า ได้ค่ะพี่กาย เจอกันนะคะ หารู้ไหมว่าคนที่นั่งพิมพ์คุยกับเธออยู่ปลายทาง อาจจะไม่ใช่หนุ่มตี๋นักธุรกิจอย่างที่เธอวาดฝันไว้ และเดทแรกครั้งนี้อาจจะเป็นเดทสุดท้ายในชีวิตของเธอครับ เริ่มต้นเรื่องราวก็เห็นเค้าลางความอันตรายแล้วใช่ไหมครับ ยุคที่ยังไม่มีวิดีโอคอลชัดๆ การนัดเจอคนแปลกหน้าคือความเสี่ยงมหาศาล คุณคิดว่าพี่กายตัวจริงจะเป็นใคร แล้วเดทแรกของพวกเขาจะลงเอยด้วยรอยยิ้มหรือคราบน้ำตา วันเสาร์มาถึง น้ำตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวสวยที่สุดครับ เธอเลือกชุดเดรสสีหวาน ปัดแก้มละเรื่อ บอกรูเมทว่าจะไปเดินห้างกับพี่รหัส ไม่กล้าบอกความจริงว่าไปกับผู้ชายในเน็ต จุดนัดพบคือหน้าโรงหนัง ห้างดังย่านลาดพร้าวครับ น้ำไปยืนรออยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหา แต่สิ่งที่น้ำเห็น มันทำให้เธอชะงักไปเล็กน้อยครับ เพราะพี่กายตัวจริง ไม่เหมือนในรูปโปรไฟล์เป๊ะๆขนาดนั้น ในรูปดูขาวตี๋ ใส่แว่น ขับรถหรู แต่ตัวจริง ผิวคล้ำกว่านิดหน่อย รูปร่างท้วมกว่าที่คิด และที่สำคัญ เขาไม่ได้ดูภูมิฐานเหมือนนักธุรกิจนำเข้ารถยนต์อย่างที่คุยไว้ เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา รองเท้าแตะราคาแพงแต่ดูเก่า น้องน้ำใช่ไหมครับ พี่กายเองนะ ตัวจริงน่ารักกว่าในกล้องอีก คำชมแรกทำให้ความสงสัยของน้ำลดลงครับ ผู้หญิงเราพอโดนชมก็มักจะมองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆไป พี่กายอ้างว่า พอดีวันนี้รถสปอร์ตพี่เอาเข้าศูนย์ครับ เลยเอารถคันเก่าของที่บ้านมาใช้ แล้วเขาก็พาน้ำเดินไปที่ลานจอดรถ ภาพที่น้ำคิดคือ อย่างน้อยก็น่าจะเป็นรถเก๋งคันใหญ่ๆ แต่รถที่จอดอยู่กลับเป็นรถเก๋งรุ่นเก่า สีถลอกปอกเปิก ข้างในรถรกไปด้วยข้าวของ มีกลิ่นบุหรี่จางๆลอยออกมา น้ำเริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงใจครับ สัญชาตญาณบอกว่ามีบางอย่างแปลกๆ แต่ด้วยความเกรงใจและไม่อยากเสียมารยาท เธอก็ยอมก้าวขาขึ้นรถคันนั้นไป โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการก้าวขาเข้าสู่กรงขังของปีศาจครับ หลังจากทานข้าวดูหนังจนค่ำมืด พี่กายทำตัวเป็นสุภาพบุรุษมากครับ take care ดี จ่ายทุกบาททุกสตางค์ทำให้น้ำเริ่มตายใจ และคิดว่าตัวเองอาจจะมองคนแค่ภายนอกเกินไป จนกระทั่งเวลาประมาณสามทุ่ม น้ำบอกพี่กายว่า พี่กายคะ ไปส่งน้ำที่หอหน่อย ดึกแล้ว พี่กายยิ้มหวาน แล้วตอบกลับมาว่า ได้สิครับ แต่ขอพี่แวะเข้าไปเอาของที่คอนโดแป๊บหนึ่งนะ พอดีพี่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไว้ให้เรา อยากให้เป็นของขวัญ คำว่าของแบรนด์เนมมันล่อตาล่อใจเด็กสาวต่างจังหวัดอย่างน้ำครับ เธอพยักหน้าตกลง คิดว่าคงแป๊บเดียว แต่เส้นทางที่พี่กายขับไป มันเริ่มไม่ใช่ทางไปสุขุมวิทย่านคนรวยครับ รถเก๋งคันเก่าเลี้ยวเข้าสู่ซอยเปลี่ยวแถวชานเมือง สองข้างทางมืดสนิท มีแต่ป่าหญ้าและโรงงานร้าง น้ำเริ่มใจคอไม่ดี ถามเสียงสั่นว่า พี่กาย คอนโดพี่อยู่แถวนี้เหรอคะ พี่กายไม่ตอบครับ เขาแค่หันมายิ้มมุมปาก แววตาที่เคยอบอุ่น เริ่มเปลี่ยนเป็นแววตาที่แข็งกร้าว ถึงแล้วครับ คอนโดพี่ รถเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าอพาร์ตเมนต์เก่าๆโทรมๆแห่งหนึ่ง สีหลุดร่อน บรรยากาศดูวังเวงเหมือนตึกร้าง มันไม่ใช่ luxury คอนโดอย่างที่เขาเคยส่งรูปให้ดูใน เอ็ม เอส เอ็น เลยแม้แต่น้อย น้ำรู้ตัวแล้วครับว่าโดนหลอก เธอพยายามจะเปิดประตูรถหนี แต่ประตูล็อกครับ พี่กายหันมาคว้าข้อมือเธอไว้แน่น แรงบีบมหาศาลจนน้ำเจ็บร้าวไปทั้งแขน ไหนๆก็มาแล้ว ขึ้นไปเอาของก่อนสิครับ เสียงของเขาเย็นยะเยือกจนน่าขนลุก น้ำไม่มีทางเลือกครับ เธอถูกกึ่งลากกึ่งจูง ขึ้นบันไดหนีไฟไปยังชั้นสี่ของตึก ตลอดทางเดิน เหม็นอับ มีแต่กองขยะ ไม่มีใครเดินผ่านไปมาเลยสักคน พอเปิดประตูห้องเข้าไป ภาพที่เห็นคือห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ที่เต็มไปด้วยกล่องลัง และเสื้อผ้าละเกะละกะ บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ มีจอคอมรุ่นเก่าเปิดทิ้งไว้ หน้าจอแสดงโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น ที่ล็อกอินค้างไว้อยู่ และรายชื่อเพื่อนใน list มีแต่ชื่อผู้หญิงทั้งนั้นครับ น้องพลอย น้องจิ๊บ น้องดาว และชื่อล่าสุดที่กำลังกระพริบอยู่คือน้องน้ำ วินาทีนั้นน้ำรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่บ้านนักธุรกิจ แต่มันคือรังของนักล่า เธอหันหลังจะวิ่งหนีออกจากห้อง แต่พี่กายไวกว่าครับ เขาผลักร่างบางของน้ำกระเด็นไปกระแทกกับเตียงนอนเก่าๆ จะรีบไปไหนล่ะครับ เรายังไม่ได้สนุกกันเลย พี่กายถอดแว่นสายตาออก เผยให้เห็นแววตาของสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ น้ำยกมือไหว้ร้องขอชีวิต พี่กายปล่อยหนูไปเถอะ หนูจะไม่บอกใคร หนูสัญญา แต่คำร้องขอไม่มีผลกับคนอย่างเขาครับ คืนนั้นเสียงกรีดร้องของน้ำดังระงมอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ แต่เสียงเพลงจากลำโพงคอมพิวเตอร์ที่พี่กายเปิดเร่งจนสุดเสียง มันกลบทุกอย่างไว้จนหมดสิ้น หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง ห้องทั้งห้องก็กลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ และร่างของน้ำที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ status เอ็ม เอส เอ็น ของเธอยังขึ้นว่าออนไลน์อยู่เลยครับ หลังจากเสียงลมหายใจสุดท้ายของน้องน้ำหมดลง ไอ้กายไม่มีความตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยครับ เขาลุกขึ้นไปหยิบบุหรี่มาสูบ นั่งมองร่างไร้วิญญาณด้วยสายตาว่างเปล่า เหมือนกับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ งานยากที่สุดของเขาตอนนี้คือ จะเอาศพออกไปจากห้องยังไง โดยไม่ให้ยามหรือคนข้างห้องสงสัย ไอ้กายเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า รื้อค้นของกระจัดกระจาย จนไปเจอกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สีดำแบบที่มีล้อลาก เขาจัดการยัดร่างของน้องน้ำลงไปในกระเป๋าใบนั้น คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับ ร่างของคนทั้งคนถูกพับงอ ยัดลงไปในที่แคบๆ เหมือนกับตุ๊กตาที่พังแล้ว ไร้ค่า ไร้ราคา จากนั้นเขาเริ่มลงมือทำความสะอาดห้อง เช็ดคราบเลือด เก็บข้าวของของน้องน้ำทุกชิ้น มือถือ กระเป๋าสตางค์ รองเท้า โยนใส่ถุงดำ แยกเอาไว้ต่างหาก เวลาตีสาม ช่วงเวลาที่คนในตึกหลับสนิทที่สุด ไอ้กายลากกระเป๋าใบใหญ่ใบนั้นออกมาจากห้อง เสียงล้อกระเป๋าที่บดไปกับพื้นปูนซีเมนต์คลืด คลืด มันดังสะท้อนก้องโถงทางเดินที่เงียบสงัด แต่โชคเข้าข้างคนชั่วครับ ไม่มีใครเปิดประตูออกมาดู เขาแบกกระเป๋าขึ้นรถเก๋งคันเดิม แล้วขับออกไปในความมืด มุ่งหน้าไปยังบ่อขยะรกร้าง แถบชานเมืองปทุมธานี ที่นั่นเขาโยนกระเป๋าทิ้งลงไปในพงหญ้าสูงท่วมหัว แล้วขับรถกลับห้อง ไปนอนหลับอย่างสบายใจ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันอาทิตย์ ที่หอพักของน้ำ รูเมทเริ่มรู้สึกแปลกใจครับ ปกติน้ำไม่เคยกลับห้องผิดเวลา หรือถ้าจะค้างข้างนอกก็ต้องโทรบอก แต่นี่หายไปทั้งคืน โทรไปก็ปิดเครื่อง รูเมทตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ของน้ำที่ต่างจังหวัด พ่อแม่พอรู้ข่าวก็ร้อนใจนั่งรถตู้เข้ากรุงเทพทันที พวกเขาพากันไปแจ้งความที่สอนอท้องที่ แต่ตำรวจในตอนนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้มากครับ เพราะกฎหมายคนหายมักจะบอกให้รอก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมน้ำเป็นวัยรุ่น ตำรวจอาจจะมองว่าหนีตามผู้ชายไปเที่ยวหรือเปล่า แต่แม่ของน้ำยืนยันเสียงแข็งครับ ลูกป้าไม่เคยเหลวไหล มันต้องมีเรื่องร้ายแน่ๆ เพื่อนสนิทของน้ำนึกขึ้นได้เรื่องหนึ่งครับ เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้องพัก เปิดคอมพิวเตอร์ของน้ำดู และสิ่งที่พบคือหน้าต่างแชท เอ็ม เอส เอ็น ที่น้ำลืมล็อกเอาท์ทิ้งไว้ บทสนทนาสุดท้าย ค้างอยู่ที่ข้อความของน้ำที่พิมพ์ทิ้งไว้ให้เพื่อนอีกคนว่า วันนี้จะไปเดทกับพี่กาย ตื่นเต้นจัง แกช่วยดูชุดให้หน่อย และเมื่อเพื่อนเลื่อนขึ้นไปดูประวัติการแชทกับกาย in Love เธอก็พบเบาะแสสำคัญ นั่นคือรูปถ่ายรถเก๋งคันเก่าที่พี่กายเคยส่งมาอวด แล้วโกหกว่าเป็นรถที่บ้าน ถึงแม้จะไม่เห็นทะเบียนชัดๆ แต่ตำหนิรอยถลอกที่กันชนมันเป็นจุดสังเกตที่ชัดเจนมากครับ เมื่อเรื่องถึงมือตำรวจชุดสืบสวน สารวัตรเจ้าของคดีเห็นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆในยุคนั้น การตามจับคนร้ายจากอินเทอร์เน็ตยังถือเป็นเรื่องใหม่และยากลำบาก แต่โชคดีที่น้ำตั้งค่าบันทึกประวัติการสนทนา Chat Logs เอาไว้ในเครื่องครับ ตำรวจไล่อ่านข้อความย้อนหลังทั้งหมด คำหวาน คำลวง และคำขู่เล็กๆ น้อยๆที่ซ่อนอยู่ จนไปสะดุดตากับไฟล์รูปภาพหนึ่งที่พี่กายเคยส่งให้น้ำ มันเป็นรูปถ่ายในห้องของเขาที่ถ่ายติดมุมหน้าต่าง และเห็นวิวของตึกตรงข้ามลางๆ ทีมสืบสวนประสานงานไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี ทันที เพื่อขอตรวจสอบ ไอ พี address ของ user กวาย in love ในช่วงเวลาที่เขาออนไลน์คุยกับน้ำ ใช้เวลาตรวจสอบอยู่ สอง วันเต็มๆ ผลก็ออกมาครับ ไอ พี address นี้ลงทะเบียนติดตั้งไว้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยลึกย่านลำลูกกา และชื่อผู้จดทะเบียนอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ชื่อกาย แต่เป็นชื่อของนายกิติ ตำรวจรีบเอารูปหน้าบัตรประชาชนของนายกิติให้เพื่อนของน้ำดู ทันทีที่เห็นรูปเพื่อนของน้ำร้องไห้โฮเลยครับ ใช่คนนี้ล่ะค่ะ คนในรูปโปรไฟล์ เอ็ม เอส เอ็น ที่พี่กายเคยส่งมาให้ดู ถึงแม้ตัวจริงจะไม่เหมือนในรูปเป๊ะๆแต่โครงหน้าและแว่นตามันคือคนเดียวกัน เป้าหมายถูกล็อกแล้วครับ ฆาตกรคีย์บอร์ดคนนี้กำลังนอนเล่นเกมอยู่ในห้อง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตำรวจกำลังเคลื่อนกำลังพลไปเคาะประตูห้องของเขาแล้ว ทันทีที่ได้พิกัดห้องพักกำลังตำรวจชุดสืบสวนกว่า สิบ นาย รีบบุกไปที่อพาร์ตเมนต์เป้าหมายทันที บรรยากาศในซอยลึกย่านลำลูกกา เงียบสงัดวังเวง ตำรวจค่อยๆเดินเท้าขึ้นไปที่ชั้น สี่ อย่างระมัดระวัง ปังปังปังเปิดประตูตำรวจ สิ้นเสียงตะโกน ประตูไม้เก่าๆ ก็ถูกถีบจนเปิดอ้าออก ภาพที่ตำรวจเห็นคือนายกิติหรือไอ้กายกำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ในสภาพเปลือยท่อนบน เขาสะดุ้งสุดตัว รีบคว้าเมาส์จะกดปิดหน้าต่างแชท แต่ไม่ทันแล้วครับ ตำรวจพุ่งชาร์จตัว กดเขานอนราบลงกับพื้นทันที ผมทำอะไรผิด ปล่อยผมนะ กิติโวยวายเสียงดัง พยายามดิ้นรน แต่พอตำรวจชูรูปถ่ายของน้องน้ำขึ้นมาให้ดู เขาก็หยุดดิ้น แล้วหน้าซีดเผือดลงทันตาเห็น ตำรวจเริ่มค้นห้องอย่างละเอียดครับ ถึงแม้ห้องจะดูเก็บกวาดเรียบร้อยดี แต่พอรื้อค้นในตู้เสื้อผ้าก็พบกับกระเป๋าถือผู้หญิงใบหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ใต้กองผ้าห่มเก่าๆ ข้างในมีบัตรประชาชนและบัตรนักศึกษาของน้องน้ำครบถ้วน และที่น่าตกใจไปกว่านั้น ตำรวจยังไปเจอโทรศัพท์มือถืออีก สามถึงสี่ เครื่องที่ไม่ใช่รุ่นเดียวกัน และนาฬิกาผู้หญิงอีกหลายเรือน ซึ่งกิติอ้างว่าเป็นของแฟนเก่า แต่นั่นคือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่าน้องน้ำอาจจะไม่ใช่เหยื่อรายแรกครับ หลังจากจนมุมด้วยของกลาง กิติถูกคุมตัวมาสอบสวน เครียดตลอดทั้งคืน ในที่สุด เขาก็ยอมเปิดปากสารภาพครับ ด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย จนน่าขนลุก ผมแค่อยากมีแฟน แต่น้องเขาไม่ยอม ผมเลยโมโห คำสารภาพสั้นๆ ที่แลกมาด้วยหนึ่งชีวิตที่มีค่า กิติยอมบอกที่ซ่อนศพครับ ตีห้าของเช้าวันถัดมา ตำรวจคุมตัวกิติไปชี้จุดทิ้งศพที่บ่อขยะรกร้าง ท่ามกลางกองขยะมหึมา และกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยคลุ้ง เจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยกันเดินฝ่าพงหญ้าเข้าไป จนกระทั่งไปเจอกับกระเป๋าเดินทางสีดำใบใหญ่ สภาพเปรอะเปื้อนดินโคลน มีแมลงวันบินตอมหึง ทันทีที่เจ้าหน้าที่รูดซิปเปิดออก กลิ่นแห่งความตายก็พุ่งออกมาทันที ข้างในนั้นคือร่างของน้องน้ำที่นอนคดคู้อยู่ในสภาพที่น่าเวทนาที่สุด เสื้อผ้าชุดสวยที่เธอใส่ไปเดทกลายเป็นชุดสุดท้ายในชีวิต พ่อแม่ของน้ำที่ตามมาดูเหตุการณ์ถึงกับเป็นลมล้มพับไปตรงนั้น เสียงร้องไห้ของคนเป็นแม่ดังระงมไปทั่วบ่อขยะ มันเป็นภาพที่บีบหัวใจทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์มากครับ การจับกุมกิติในครั้งนั้นนำไปสู่การขยายผลครั้งใหญ่ครับ ตำรวจตรวจสอบประวัติการแชทในคอมพิวเตอร์ของเขาอย่างละเอียด และพบความจริงที่น่าสยองกว่าเดิม กิติใช้ username Guy in Love และอีกหลายชื่อ ทักแชทไปจีบผู้หญิงขี้เหงาใน เอ็ม เอส เอ็น และ ไฮไฟ มานับร้อยคน มีผู้หญิงหลงเชื่อ นัดเจอและถูกหลอกไปข่มขืน ชิงทรัพย์มาแล้วหลายราย แต่ส่วนใหญ่ไม่กล้าแจ้งความเพราะอาย และน้องน้ำคือรายที่โชคร้ายที่สุดที่ต้องจบชีวิตลง เพียงเพราะความไว้ใจคนแปลกหน้า สุดท้ายศาลพิพากษาตัดสินให้ประหารชีวิตนายกิติ แต่ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ปิดฉากตำนานนักฆ่าหน้าหยกแห่งโลกไซเบอร์ คดีของน้องน้ำกลายเป็นคดีตัวอย่างที่เตือนใจวัยรุ่นไทยทั้งประเทศในยุคนั้นให้ระวังภัยจากโลกออนไลน์ ว่าคนที่เราคุยด้วยทุกคืน คนที่ส่งคำหวานมาให้อาจจะไม่ใช่เจ้าชายขี่ม้าขาว แต่อาจจะเป็นปีศาจที่กำลังรอจังหวะขย้ำเหยื่ออย่างเลือดเย็น แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปจาก เอ็ม เอส เอ็น เป็นแอปหาคู่ในปัจจุบัน แต่สันดานโจรไม่เคยเปลี่ยนครับ ความรักในโลกออนไลน์อาจจะมีจริง แต่ความตายก็มีจริงเช่นกันครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องคดีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่น่าติดตาม แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ